เอาเลยครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะทุกๆท่านเลยเข้าสู่เกม Ark Moon Survival นะครับ หรือว่าเกม Ark อวกาศนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้นะครับ Osiris New Dawn ก็มีปัญหาในส่วนของ save นะครับ save หายแล้วก็ไม่สามารถ save ได้ ผมก็เลยหยุดเล่นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนนะครับ เล่น Ark อวกาศแทน อันนี้ก็เป็นของแท้เลยครับผม เดี๋ยวเราจะเกิดที่ Main Base ก็แล้วกันนะครับ โอเค ชื่อกับตัวละครเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมมาเกิดนะครับ ด้านในสถานที่แปลกๆแห่งหนึ่ง โอ้ด้านหน้าคอมพิวเตอร์เพียบหมดเลยครับ ลักษณะของการแบบเกิดมาก็เหมือนเดิมนะมีการเกาขี้กากเช่นเคย โอเคเรียบร้อย <laughs> ติดบั๊กเหมือนเดิม แย่เลยครับ ทำไมมันมาก็บั๊กเลยวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะลงจากตรงนี้ยังไงดี สงสัยจะต้องออกเกมก่อนนะครับ เริ่มมาก็ไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่โอเคครับ ตอนนี้ผมสามารถบังคับได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาสำรวจนะครับ ในสถานีอวกาศแห่งนี้ดีกว่า รู้สึกจะมีบาซูก้ากับซีโฟตรงนี้ด้วยนี่ เฮ้ยแต่ว่าด้านในไม่มีของนะครับ น่าจะเป็นกล่องที่ใช้ในการเก็บของอย่างเดียว เดี๋ยวจะลองสำรวจด้วยทั่วนะครับ ไม่มีของสักกล่องนึงเลยครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีภาพฉายโฮโลแกรมนะครับ ของทีเล็กอยู่ด้วย มีการกดให้ไปไดโนเสาร์ตัวต่อไปได้ด้วยครับ อ๋อ นี่ไงสามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เท่เลยนะ โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวออกไปด้านนอกกันเลยครับผม ด้านในก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเลยครับ อุปกรณ์ที่เขาให้เรามานะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการฟาร์มหินนะครับผม แต่ว่ามันจะดูไฮเทคนิดนึง เดี๋ยวเตรียมเอามาทั้งสองอันเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าแตกต่างกันยังไง ตอนนี้ level up นะครับ ขอ up speed ไปก่อนดีกว่า ผมจะเน้นเป็น speed เป็นหลัก ในส่วนของ Engram นะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ที่เราจะสามารถอัพได้นี่จะแตกต่างนะครับ จากในเซิร์ฟหลักพอสมควรเลยครับ มันจะมีแบบชุดอวกาศแล้วก็จะมีมือถือนะครับ มี Moon Pick แล้วก็กล่องเก็บของนะครับ Moon Mortar and Pestle อ๋อ อันนี้ก็จะใช้แทนครกนี่ โอเค เดี๋ยวเอานี้มาด้วยครับ แล้วก็จะมียาเขียวนะครับผม แก๊สโซลีน โอเค ที่เก็บของครับ เอามาประมาณนี้ก่อนก็แล้วกัน เราสามารถ craft ยังไง มันจะใช้เป็นแบบน้ำมันนะครับกับซิลิคอน อ๋อ อุปกรณ์ที่ใช้ในการ craft นี่มันจะแตกต่างนะครับ จากเซิร์ฟปกติทุกอย่างเลย โอเคครับ ทีนี้ก็มาฟาร์มของกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะใช้อันแรกก่อนเลยนะครับ โอ้ มันจะเป็นการเจาะแบบนี้เลยเหรอ เออ เจ๋งใช้ได้ครับ โอเคเลย ได้แร่มาแบบเยอะแยะมากมายเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เห็นพวกเอเลี่ยนนะครับ เราจะเริ่มฟาร์มกันก่อนเลยแล้วกัน เอเลี่ยนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ส่วนอันที่สองนี่เดี๋ยวมาลองดูกันครับ หน้าตาเหมือนกันนิดนึง เฮ้ยแต่ว่ามันแปลกๆนะครับ มันมีอาการแบบว่าสั่นกว่าอันแรกนิดนึง อ๋อ มันจะใช้เหมือนการทุบนะครับผม อันที่สองจะมีลักษณะคล้ายๆกับเราใช้ pickaxe เลยครับ โอเคก็สามารถฟาร์มได้ทั้งสองอันนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำหนักมันจะน้อยไปนิดนึง เราต้องเพิ่มน้ำหนักเยอะๆหน่อยครับ อัดน้ำหนักไปเลย เอาไปที่สามร้อยเลยครับ เลเวลตอนนี้ค่อนข้างจะอัพง่ายนะครับ ผมปรับคูณเลเวลแค่คูณห้าเท่านั้นเอง อัพไวมาก ที่เหลือเป็น speed ไปเลยครับ แล้วก็มีอะไรให้เราอัพเพิ่มเติมบ้างไหม มีเตาหลอมนะครับ เอามาก่อนดีกว่า แล้วก็มี Simple Storage นะครับ ที่เก็บของเอามา แว่นขยายนะครับ กล้องส่องทางไกล โอเค แล้วก็มีพวก Foundation ด้วยนี่ Moon for Middle เอามาก่อนนะครับ Door Frame ประตู Ceiling โอเคครับ craft ยากหรือเปล่าเนี่ย มันจะต้องใช้เหล็กนะครับ ที่หลอมแล้ว แล้วก็เป็น Silver Ingot ด้วยนะครับ ไม่เหมือนกับในเซิร์ฟหลัก จะหลอมยังไงนี่ก็เดี๋ยวต้องค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะ craft เป็น mortar มาก่อนนะครับผม ผมจะเรียกว่าครกอวกาศดีไหมเนี่ย จะได้เรียกง่ายๆ เราจะต้องหาจุดในการวางของก่อนนะครับ เอาเป็นช่วงไหนดี ทางนั้นนี่เหมือนจะมีแร่อะไรเนี่ย ก้อนสีฟ้าๆแปลกๆนะครับ มาดูกันคืออะไร ฟาร์มได้หรือเปล่า อ๋อ มันเป็นน้ำแข็งนะครับ เอาไปทำอะไรเนี่ย ไว้ใส่ในแก้วอ่ะ ไว้กินเบียร์ <laughs> มีเบียร์กินหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเป็นในเซิร์ฟหลังมันก็มีเบียร์อยู่นี่ แต่มันไม่มีน้ำแข็งนะครับ ไม่ค่อยเย็น พอไม่เย็นมันก็ไม่อร่อย เออ เซิร์ฟนี้ก็เจ๋งดี มีน้ำแข็งให้เราใช้ด้วย ทีนี้ก็เดี๋ยววางครกไปก่อนเลยครับ วางไว้ตรงนี้แหละ โอเค ในครก craft อะไรได้ครับ เป็นแก๊สโซลีนได้นะครับ ใส่น้ำมันเข้าไปก่อน แล้วก็ซิลิคอนนะครับ ซิลิคอนอยู่ไหนเอ่ย ก้อนไหนที่เขาเรียกว่าซิลิคอน โอเค หน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ผลิตแก๊สโซลีนมาเลยครับ ได้มาแค่ห้าเท่านั้นเอง แล้วก็ตอนนี้เตาหลอม เฮ้ย เราก็สามารถ craft ได้นี่ แต่ว่าอุปกรณ์เรายังไม่ครบนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลำดับต่อไปเราจะ craft เตาหลอมเลยดีกว่า พวกแร่ก็ได้จากพวกหินพวกนี้แหละ หาไม่ยากเท่าไหร่ครับ เรียกได้ว่าวันนี้เราจะยิงยาวกันเลยนะครับสำหรับ ARK อวกาศ เดี๋ยวใน part ต่อไปก็อาจจะมีการเพิ่ม mod นะครับ แล้วก็ปล่อยไดโนเสาร์ให้ทั่ว map มันจะได้ดูไม่เหงาไง เออ แล้วเราก็จะจับไดโนเสาร์นะครับ มาทัวร์ มาทัวร์เขาเรียกว่าอะไร ทัวร์ดวงจันทร์ เออ ทีนี้ละมันแน่นอน ตีกับพวกเอเลี่ยนนี่ครับ ชัดเจน ขอฟาร์มก่อน ไอ้แร่ที่มันชื่อว่ายูเรเนียมนี่มันจะหายากกว่าเพื่อนเลยครับ ผมตีทั้งก้อนเพิ่งได้มาแบบอันเดียวเองอะเมื่อกี้ แต่ว่าแมกนีเซียมกับเหล็กนี่หาง่ายครับ ตอนนี้คิดว่าเราน่าจะต้องเจาะหินประมาณ สามก้อนนะครับ ตอนนี้ก้อนที่สองแล้ว โอเค ก้อนสุดท้ายนะครับก้อนนี้ เอามาเลย เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็อัพน้ำหนักไปอีกเลยครับผม น้ำหนักผมต้องการที่ห้าร้อยนะครับ ไม่ถึงได้แค่สี่ร้อยเก้าสิบ ทีนี้มาดูกันว่าเรา craft เตาหลอมได้หรือยังได้แล้วนะครับ เอามาก่อนหนึ่งเตา อย่างอื่นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรที่ผมต้องการนะครับ จะเอาไว้ก่อน ทีนี้ก็หาจุดในการวางเตาหลอมนะครับ วางไว้ใกล้ๆกับครกนี่แหละ เราจะอยู่ตรงนี้ก่อนชั่วคราวนะครับ สามารถวางได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ foundation ก็ถือว่าโอเค ทีนี้ก็ใส่เป็นแก๊สโซลีนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะหลอมพวกเหล็กนะครับผม เอาแก๊สโซลีนออกมาก่อน แล้วก็เราจะต้องเอา silver ใส่เข้าไปใช่ไหม เพราะว่ามันมี silver มาอยู่นี่ อันนี้ใช้ silver หรือเปล่า เดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับ ผมไม่ค่อยชอบแบบไอ้ level up ตรงเนี้ย มันจะบังหน้าจอเรานิดนึง เลือดต้องการที่สองร้อยห้าสิบไม่ถึงนะครับ ได้แค่สองร้อยไม่เป็นไร ใส่แก๊สโซลีนเข้าไป ใส่ silver นะครับ กับเหล็กเข้าไปก่อน แล้วก็เปิดเตา อาจจะต้องใช้เวลาในการหลอมนะครับ สักระยะหนึ่ง แล้วก็มีแร่ทองคำด้วยนี่ ถ้าเรามาหลอมนี่เราจะได้เป็นก้อนทองหรือเปล่านี่ยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่า อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการ craft foundation ตอนนี้เราต้องการ silver ingot นะครับ สิบสอง cementing paste สิบสอง แล้วก็เหล็กนะครับที่หลอมแล้ว สี่สิบห้า เฮ้ย ซีเมนต์เรายังไม่ได้เรียนรู้ engram มาทีนี่ เอาซีเมนต์มาก่อนนะครับ ใช้เป็นหินนะครับกับแมกนีเซียม แมกนีเซียมของเราตอนนี้ก็มีอยู่ แปดสิบเอ็ด นะครับ ใส่เข้าไปเลยแล้วก็ก้อนหินนะครับ เพื่อ craft ซีเมนต์ได้มาแค่ ยี่สิบ เดี๋ยวอะไรที่ไม่ได้ใช้ก็เอาเก็บไว้ในนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เราจะได้แบบตัวเบาๆนิดนึง โอเค ไปฟาร์มกันต่อนะครับ ผมว่า pickaxe มันจะตีฟาร์มเร็วกว่าหรือเปล่าเนี่ย อันเลขสองนะครับ น่าจะไวกว่านะ เดี๋ยวเราใช้อันนี้ดีกว่า ตีไปเรื่อยครับ ต้องการหินใหญ่อีกประมาณสักห้าก้อนแล้วกันรอบนี้ ฟาร์มเหล็กกันก่อนเลยครับ อ๋อ มันจะได้พวก metal เยอะกว่านี่ โอเค ทีนี้ลำดับต่อไปก็เดี๋ยวเราจะ craft อาวุธนะครับ แล้วก็ไปล่าเอเลี่ยนกันดีกว่า รู้สึกเมื่อกี้ผมจะเห็นอาวุธอยู่หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอกนะครับ หรือว่าปืน มีครบเลย เดี๋ยวขอฟาร์มของอีกสักแป๊บนึงครับ เอาก้อนนี้อีกสักก้อนหนึ่ง โอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็เอาเหล็กนะครับกับ silver ที่เราได้มาไปหลอมไว้ก่อน จุดในการหลอมเหล็กน่าจะอยู่หลังหินก้อนใหญ่ก้อนนี้ครับ ค่อนข้างจะสังเกตเห็นได้ง่าย ใครที่แบบอยากจะเล่นง่ายๆก็ต้องหาจุดสังเกตนะครับ มันจะได้ไม่หลงเวลาเรากลับมาที่เดิมไง ทีนี้ก็เดี๋ยวใส่เหล็กเข้าไปเลยครับกับ silver เหล็กเหล็กเหล็กโอเค ตอนนี้ผมได้นะครับ silver ingot มาทั้งหมด สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เหล็กที่หลอมแล้ว สี่สิบห้า ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของ engram กันบ้างดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรให้เราเรียนรู้เพิ่มเติมบ้าง จะมีหอกเหล็กนะครับ ที่เป็นอาวุธค่อนข้างจะแรง แล้วก็จะมีเตียง เอาเตียงมาด้วย อันนี้จะเป็นกำแพงธรรมดาเนี่ยเอามาก่อนนะครับ แล้วก็ compound bow เอออันนี้อะไรเจ๋ง ค่อนข้างจะแรงนะครับ พวกปืนจะอยู่ในส่วนของด้านล่าง ปืนจะสามารถ craft ได้ใน Fabricator แสดงว่าเราจำเป็นที่จะต้อง craft เป็น Fabricator มาก่อนนะครับ โอเค เอามาให้หมดเลย ด้านล่างมีคอมพิวเตอร์ด้วยนี่ มีเครื่องจ่ายไฟ ก็มีอุปกรณ์ดีๆหลายอย่าง แต่ว่าตอนนี้เราเอาแค่นี้ก่อนก็เลยนะครับ เดี๋ยวจะงง ทีนี้ก็อัพเลือดไปที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ตามด้วย melee damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่แน่ใจว่าจะสู้กับพวกเอเลี่ยนได้หรือเปล่า ต้องลองดู ธนูตอนนี้ใช้เหล็กทั้งหมด ห้าสิบ นะครับ ผมมีพอหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้มีอยู่ สี่สิบ กว่า โอเคได้แล้วนะครับ ครับ compound bow มาก่อน แล้วก็จะมีลูกดอก ลูกดอกตอนนี้ได้แค่ สิบ อันเองนะครับ ลูกดอกจะใช้ไทเทเนียมนะครับ กับนิกเกลในการ craft นะครับผม โอเค ไทเทเนียมในครกเรามีหรือเปล่า เมื่อกี้ผมก็ใส่เข้าไปนะครับ ค่อนข้างเยอะๆอยู่ เอาไทเทเนียมออกมาก่อนนะครับ แล้วก็นิกเกล โอเค แล้วก็ craft เป็นลูกดอก ตอนนี้น่าจะได้ทั้งหมด สิบห้า ลูกนะครับ ทีนี้ลำดับต่อไปผมต้องการเป็นแบบว่าซีเมนต์เพิ่มนะครับ ใส่แมกนีเซียม กับหินธรรมดาเข้าไปก่อน แมกนีเซียมอยู่ไหนเอ่ย โอเค อันนี้นะครับ craft มา รู้สึกว่าแมกนีเซียมนี่แหละหายากนะครับ กับก้อนหิน เราก็ไม่สามารถที่จะ craft ของที่ผมต้องการได้ไง ทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปล่าเอเลี่ยนกันดีกว่านะครับ มาดูกันว่าในอวกาศนี้มันจะมีเอเลี่ยนหรือเปล่า เอเลี่ยนอยู่ไหนเอ่ย ไม่เจอเอเลี่ยนสักตัวเลยครับ สงสัยจะอยู่ทางด้านบนนะ แต่ว่า speed ที่ผมอัพมาตอนนี้ผมว่าน่าจะไม่พอแน่นอนเลย ขออัด speed รัวๆไปเลยดีกว่า speed น่าจะสักร้อยสี่สิบกำลังดีครับ เออแล้วก็ลืมไปอีกอย่างนึงนะครับ เราต้องการกล้องที่ใช้ในการส่องทางไกลด้วย จะได้สำรวจเลเวลของไดโนเสาร์ได้นะครับ กล้องอยู่ทางไหนเอ่ย ใช้นิกเกลนะครับกับคริสตัล คริสตัลได้จากก้อนหินหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้ก็ลืมไปแล้วนะครับ ไม่ทันสังเกต เอาเลยครับ หลังจากที่ผมวิ่งตามหานะครับ เอเลี่ยนอยู่นานรู้สึกว่าผมจะเห็นแวบๆนะครับ อยู่ทางด้านหน้าไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรนะครับ หายไปไหนแล้วเนี่ย ตัวมันค่อนข้างจะเล็กมากเลยครับ เดี๋ยวต้องระวังให้ดี อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน เฮ้ยผมว่าผมเห็นนะผมไม่ได้ตาฝาดแน่นอนเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่าใน ARK อวกาศนี่เราจะสามารถตกจากที่สูงได้ด้วยนะครับเมื่อกี้ผมลองดูแล้วก็ไม่เสียเลือดเลย กระโดดลงไปเลยก็ได้ครับ โอเคสบายๆนะครับผมไม่เป็นไร แล้วเอเลี่ยนที่ผมเห็นอ๋อนั่นไงเจอเลยครับ มันเหมือนจะเป็น raptor นะครับ แล้วก็เป็นโครงกระดูกด้วยนี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปฆ่ามันเลยนะครับอุ้ยมันวิ่งเข้ามาแล้วครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งโคตรไวใช้ได้เลยเนี่ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน โอเคมันติดบั๊กนะครับ อย่างนี้เสร็จเราแน่นอน นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆน้องนิ่งๆหน่อย นิ่งๆหน่อยเดี๋ยวต้องรอชัวร์ๆนะครับจัดไปโอ้โหโยกหลบอีกอย่าโยกหลบดิโอ้โหเรียบร้อยครับ เข้ากระบาลนะครับนัดเดียวอยู่ มีอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะกดเข้า inventory ไม่ได้นะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเราฟาร์มพวกเนื้อมาดีกว่าเอาไม่ได้นี่ หรือว่าต้องใช้เป็นเลขสอง เฮ้ยทำไมไม่มีเนื้อหนังเลยเนี่ย เอาไม่ได้อะไรเลยครับ ไม่มีอะไรให้เรามาเลย โอ้โหไร้ประโยชน์สิ้นดีเอาละครับตอนนี้วิ่งไปวิ่งมานะครับผมมาเจอสถานีร้างนะครับอยู่สถานีหนึ่ง ด้านในมีรถโลเวอร์อยู่นะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะขับได้แต่ผมดูใน engram แล้วมันจะมีโลเวอร์ให้เรา craft อยู่นะครับผม เราน่าจะต้องขี่ได้แค่คันที่เรา craft มาเอง มีของให้ผมใช้บ้างหรือเปล่าเนี่ย หามาก็หลายกล่องไม่ค่อยเจอเฮ้ยเจอระเบิดเป็นระเบิดควันนะครับกับลูกกระสุนปืน โอ้โหที่นี่มีของนี่ มีของทุกอันหรือเปล่า ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะไม่มีของซะแล้ว แต่ว่าโชคดีนะครับได้จากกล่องเมื่อกี้มา เดี๋ยวเราจะสำรวจให้ครบเลยนะครับ เผื่อจะมีอีกอันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยอ๋อเหมือนจะเป็นแบบพวกอาหารนะครับสำเร็จรูปที่ใช้ในการช่วยเพิ่มค่าความหิวนะครับ เก็บไม้หมดเลยก็แล้วกัน ด้านนี้มีของอีกไหม อันนี้น่าจะเป็นตังค์นะครับ สงสัยจะใช้ในการซื้อของแน่นอนเลย เดี๋ยวผมเตรียมมือถือไว้ก่อนดีกว่า มาดูกันว่ามือถือสามารถซื้ออะไรได้บ้างนะครับ ตังค์ผมมีเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดเหรียญนี่คือเจ็ดบาทหรือเปล่าเนี่ย มันมีเหรียญอยู่สองแบบนะครับมีลิตคอยกับบิตคอยนะครับ อันไหนจะใช้ในการซื้อของได้ดีกว่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะลองกดซื้อเป็นแบบว่าเบอร์รี่มาก่อนนะครับ เราจะต้องปลูกเป็น narcoberry เพื่อใช้ในการ craft ยาเขียวนะครับผม เอามา มันบอกว่าผมตังค์ไม่พอนะครับ อ๋อนี่ไงมันใช้ยี่สิบนะครับ แอล ที ซี เราจะได้ห้า narcoberry seed โอเคเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมจะเดินหาเหรียญนะครับเยอะๆก่อน เฮ้ยเราเจอแว่นขยายด้วยครับแล้วก็มี seed นะครับเออใช้ได้ ไอ seed นี่หายากแน่นอน แสดงว่า seed จะหาทั่วไปไม่ได้เราจะต้องหาจากพวกสถานีนะครับรกร้างแน่นอนเลยเดี๋ยวลงมาสำรวจด้านล่างต่อเลยครับ ด้านล่างมีกล่องสีน้ำเงินอยู่ มีเหรียญอยู่โอเคเอามามีเหรียญกับเบอร์รี่นะครับ ในนี้สำรวจได้หรือเปล่าเป็นที่ปลูกต้นไม้นะครับไม่มีของอะไรเลย อันนี้ก็ไม่มี อาจจะต้องขยันในการสำรวจนิดนึง เฮ้ยเจอหอกด้วยเจ๋ง และนี่อะไรเนี่ย เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการอัปเกรดเหรอ อ๋อใช้ได้ใช้ได้ครับ แล้วเราจะอัพมันยังไงเนี่ย ตอนนี้ยังงงๆอยู่นะครับผม กดใช้หรือไง มันต้องมีแบบ oxygen machine ก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถอัปเกรดได้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเตรียมอาวุธให้พร้อมก่อน ตอนนี้อุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อสู้ ผมก็ค่อนข้างจะพร้อมนะครับ เดี๋ยวหาของอีกสักนิดนึง สังเกตดูแล้วไอ้พวกไอเทมนะครับ เราจะได้จากกล่องเล็กๆอ่ะ กล่องใหญ่จะไม่ค่อยมีอะไร ทีนี้ก็ไปกันต่อเลยครับ ตามล่าเอเลี่ยนกับคริสตัลกันดีกว่า เอาเลยครับ ตอนนี้หลังจากที่เราเดินหาเอเลี่ยนกันมานานนะครับ ผมก็มาเจอมันเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ และนี่ก็คือพิกัดนะครับที่มันอยู่นะครับผม มันจะเป็นหลุมนะครับทางขวาล่างเลย โอ้โห มีเพียบ แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะเห็นผมแล้วนี่ ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหม น่าจะใช่ครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปลุยกับมันกันเลยดีกว่านะครับ มีสามตัว เดี๋ยวผมจะขอฆ่าแค่ตัวเดียวก็พอแล้ว เอาไอ้ตัวด้านขวานี่ก่อน เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้ จัดไปก่อนหนึ่งลูกไป ตามมาตามมา เข้ามาเลย เข้ามาเลย โอ้โห วิ่งไวมากครับผม อะไรจะวิ่งไวขนาดนี้ โอ้ ด้านนี้ยังมีอีกเพียบ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เหมือนจะเป็นแมงมุมนะครับ อวกาศ ไม่รู้เหมือนกันว่าสามารถจับได้หรือเปล่า อยู่ไหนเนี่ย หายไปแล้วนะครับ แล้วก็มาเจอคริสตัลพอดีเลยเนี่ย ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะครับ กำลังตามหาอยู่พอดีเลย ใช่ก้อนคริสตัลหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ แต่ว่าก้อนมันจะใหญ่กว่าในเซิร์ฟหลักนี่พอสมควรเลยครับ เราจะต้องใช้เครื่องเจาะหรือว่า pickaxe ในการฟาร์มก็ไม่รู้นะครับ ถึงจะได้เยอะกว่า เออ มันก็ได้เยอะใช้ได้นี่ หนึ่งก้อนได้มาห้าสิบห้านะครับสำหรับการใช้ pickaxe นะครับผม ตัวเจาะได้เท่าไหร่มาดูกัน ตัวเจาะได้สี่สิบเอ็ด แสดงว่าใช้ pickaxe ดีกว่านี่ อันนี้น่าจะเป็นก้อนน้ำมันนี่ครับ เก็บน้ำมันมาด้วยเลย เยี่ยมดับต่อไปก็เดี๋ยวเราจะ craft เป็นกล้องส่องทางไกลเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการ craft นี่พร้อมหมดแล้ว แล้วก็ craft ลูกธนูมาเพิ่มด้วย ทีนี้ก็เอามาไว้ที่เลขแปดเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวเราจะจัดนะครับ ระเบิดควันให้มันก่อนดีกว่า เพื่อจะทำให้เราสู้ได้ง่ายขึ้น เฟี้ยงไปเลยแล้วกัน ประมาณนี้น่าจะได้ เอาเฮ้ย ระเบิดกลางอากาศอีก โอ้โห ไกลเกินไป แสดงว่าผมไม่สามารถใช้ระยะไกลได้นะครับ ระเบิดมันจะระเบิดใกล้มาก เดี๋ยววิ่งเข้ามาหามันเลย เข้ามาเข้ามา จัดระเบิดควันไป ดูเหมือนว่าถ้าเกิดว่าเราโยนสูงนะครับ มันจะระเบิดไวมาก โอเค จัดไปสองลูก มันวิ่งหนีเลยดีกว่า ไม่ยอมเข้ามา เข้ามาเข้ามา เข้ามาเลย จัดไป วิ่งไวมากครับผมหนีก่อนหนีก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะตีแรงหรือเปล่านะครับ โอ้โห ตามมาแบบทีๆอุ้ย speed มันไวกว่าผมอีกครับ อะไรจะสุดยอดขนาดนี้ ผมไม่น่าจะหนีมันทันเลยครับงานนี้ สงสัยจะต้องเข้าไปในสถานที่แห่งนี้ก่อนบ้านใครก็ไม่รู้ หนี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  ประตูทางเข้าอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้โหจะตายอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวติดติดติดโอ้ยตีแรงมาก ตีไปทีนึงนี่แบบเลือดลดหวบเลย ค่าสลบขึ้นด้วยครับ ผมว่าผมน่าจะหลับก่อน วิ่งวนวิ่งวนเว้ยวิ่งวนเว้ย ขอให้รอดขอให้รอดขอให้รอด ขอให้รอดกระโดดเข้าไปกระโดดเข้าไปโอ้ยเข้าไม่ได้อีกโอ้ยโดนไปล่วงแน่นอน ไม่ล่วงก็ตายบอกได้เลยตายชัวร์ เอื้อเรียบร้อย <laughs> โอ้โห ตายชัวร์ๆครับ เรียบร้อยครับมันชื่อไทแลโนโพเดโอ้ชื่ออ่านโคตรยากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องเลือกจุดเกิดนะครับที่ใกล้กับตรงนี้ที่สุด ตรงไหนเอ่ย มีไหมมีไหม ถ้าไม่มีนี่แบบยากแน่นอน โอเคมันชื่อ Material นะครับ Deport จัดไปครับ น่าจะอยู่ใกล้ๆกันพอดี เผลอๆน่าจะเป็นจุดที่ผมพยายามที่กระโดดเข้ามาเมื่อกี้ครับมันกระโดดเข้ามาไม่ได้ ตอนนี้ผมก็หาศพของเราเจอเลยครับเดี๋ยวต้องดูจังหวะดีๆอย่าให้มันเห็นเด็ดขาด เก็บของไว้หมด โอเคเรียบร้อยครับ ชุดเกราะอะไรนี่ถือว่าเวลาเราตายเราจะได้มาใหม่เลยครับ เดี๋ยวต้องมีการล้างแค้นแน่นอนเดี๋ยวขอส่องดูเลเวลมันก่อนนะครับเลเวลเท่าไหร่ เลเวลสิบสอง โอเคได้อยู่ รอบนี้เดี๋ยวเราบู๊ไปเลยครับสู้ได้สู้ไม่ได้ไม่เป็นไรลองดูครับผม จัดไปก่อนหนึ่งดอกไปเข้ามาดิเข้ามาเลยยิงรัวๆยิงไปรัวๆรอบนี้สู้ตายสู้ตาย สู้ตายไม่มีหนีหนีก่อนไกลเกินแล้วต้องหนีเฮ้ยอย่าเพิ่งมืดดิ กำลังจะมืดด้วยครับ เดี๋ยวต้องใช้ก้อนหินให้เกิดประโยชน์โอ้โหไวมากไวมากโดนไปหนึ่งที ตีเป็นโคตรแรงเลย แล้วมันตายยากกว่า raptor เมื่อกี้เยอะเลยนะครับ raptor นี่แป๊บเดียวตายเลยครับผม โอ้โหมืดอย่างนี้ลำบาก ลำบากมากลำบากมากสู้ต่อสู้ต่อเข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิกระโดดยิงไป เอาให้มันตาย เอาให้มันตายโอ้โหยังไม่ตายอีกครับผม อะไรจะโหดขนาดนี้ อะไรจะโหดขนาดนี้ ต้องวิ่งแล้วก็กระโดดยิงนี่ครับ กระโดดยิงไปโอ้โหโดนไปทีที่สองครับ มีโอกาสสลบ มีโอกาสสลบเรียบร้อยครับผม โอเคฆ่ามันได้แล้วดูเหมือนว่าจะมีแบบเลือดนะครับกระจุยกระจายเลย ที่ตัวมีของมีเนื้ออะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย อ๋อนี่ไงครับไอตัวนี้ได้เนื้อเน่านะครับผม ผมว่าจะต้องใช้ในการจับมันแน่นอนเลย โอ้ได้มาโคตรเยอะเลยครับตัวหนึ่งจะให้มาทั้งหมด สองร้อยแปดสิบแปดเลยครับผม แต่ว่าตอนนี้ปัญหาของเราก็คือว่าเวลาเรามืดนี่จะมองอะไรไม่เห็นเลยครับ มีทอร์ชให้เราบ้างหรือเปล่าเนี่ย หรือไม่ก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการส่องสว่างก็ได้ ดูดูแล้วไม่น่าจะมีนะครับ คิดว่าคืนนี้ผมคงทำอะไรมากไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าไงเดี๋ยวตอนเช้านะครับ แล้วเราค่อยมาลุยกันใหม่ดีกว่านะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ลำดับต่อไปก็เดี๋ยวผมจะมาเรียนรู้นะครับ engram ในการ craft อุปกรณ์ที่จะใช้ในการยิงนะครับ ไอตัวเมื่อกี้ให้สลบให้ได้ มันจะมีปืนอยู่นะครับ Long Neck Rifle อยู่ด้านล่าง โอเค เรียนรู้มาเลยนะครับ แล้วก็จะมี Fabricator ผมเรียนรู้มาหรือยังเนี่ย เรียนรู้มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีลูกดอกนะครับ โอเค เอามาก่อน เราจะ craft ได้ยังไงนี่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวทีนี้ลำดับต่อไปต้องการเป็น Fabricator มาก่อนนะครับ ต้องการซีเมนต์ทั้งหมด ยี่สิบ แล้วก็แพลตินัมนะครับ ห้าสิบ ไม่น่าจะยากเท่าไหร่หรอกมั้ง เดี๋ยวต้องหาอุปกรณ์ก่อน ครบหรือยัง แพลตินัม แพลตินัม โอเค มีอยู่นะครับ แล้วก็ซีเมนต์มี ยี่สิบสาม พอดีเป๊ะเลย craft มาเลยครับ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Fabricator จะสามารถวางพื้นได้หรือเปล่านะ วางได้ไหมเอ่ย มันต้องการ Foundation ด้วยนี่ แสดงว่าลำดับต่อไปผมต้อง craft Foundation มาก่อนนะครับ Foundation มันจะใช้ซีเมนต์ค่อนข้างเยอะๆเลย เสียดายไปนิดนึง ใช้อุปกรณ์เยอะเกินครับ ต้องการซีเมนต์สิบสอง แล้วก็ metal ingot นะครับ สี่สิบห้า metal ingot น่าจะมีเยอะอยู่ จะขาดก็แค่ซีเมนต์นี่แหละ ตอนนี้ต้องการเป็นแมกนีเซียมครับใส่เข้าไป แล้วก็ก้อนหินนะครับผม ก้อนหินมีอยู่ สิบเจ็ด พอหรือเปล่าได้แค่สี่ โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปเอามาใหม่เลยครับผม เราจะฟาร์มกันอีกสักรอบนึง เดี๋ยวใช้เป็น pickaxe ธรรมดาดีกว่า ผมว่ามันค่อนข้างจะตีแบบไวกว่านะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวมา craft ซีเมนต์กันต่อเลยครับ รอบนี้น่าจะพอแล้วแหละ ได้มาอีกทั้งหมด แปด อันนะครับ มันต้องการซีเมนต์ทั้งหมด สิบสอง ตอนนี้ซีเมนต์ที่เรา craft เมื่อกี้นะครับ รวมกับของเก่าก็ได้มาทั้งหมด สิบสอง นะครับ โอเค ตอนนี้ซีเมนต์นะครับ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ลำดับต่อไปก็ต้องการเหล็กนะครับที่หลอมแล้ว เราขาดหนึ่งอันนะครับ เอามาแค่อันเดียวพอ craft foundation มาวางก่อนเลยครับ จุดที่เราจะอยู่จะเป็นตรงไหนดีเนี่ย พื้นที่ตรงนี้เรียบไหม ผมว่าตรงนี้แหละกำลังเรียบดีนะครับ วางตรงนี้เลย โอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้ลำดับต่อไปก็จะวางเป็น Fabricator เลยนะครับผม เอาเพื่อใช้ในการ craft ของก่อน ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก เพราะว่าบ้านเราก็มีอยู่แล้วครับ เราอยู่บ้านคนอื่นก็ได้ <laughs> ด้านหลังนี่ถือว่าเป็นบ้านเราได้เลยนะครับ มันก็มีของให้เราใช้เยอะอยู่นี่ แต่มันไม่มีเครื่อง Fabricator แค่นั้นเอง ทีนี้ในเครื่อง Fab นะครับ เข้ามาดูกันดีกว่า สามารถ craft อะไรได้บ้าง อาวุธปืนตอนนี้นะครับ ใช้เหล็กนะครับ ธรรมดา เก้าสิบห้า แล้วก็ silver ยี่สิบ นะครับ ซิลิคอน ยี่สิบห้า ส่วนลูกดอกยาสลบนะครับ ตอนนี้ปัญหาของเราก็อยู่ที่ narcotic อย่างเดียวนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ครกกันเลยดีกว่าว่า narcotic นะครับ ใช้อะไรในการ craft กันบ้าง หวังว่าคงจะเป็นอุปกรณ์ที่หาง่ายๆนะ มีเป็น narcoberry นะครับทั้งหมดห้าลูกนะครับ แล้วก็ซิลิคอนสอง เฮ้ยแต่ว่า narcoberry นี่ เราจะซื้อได้หรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้มันมีให้ซื้อแบบเป็นเมล็ดพืชนะครับ สรุปเลยก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะซื้อ narcoberry ได้นะครับ แต่เราสามารถที่จะปลูก narcoberry ได้ ซึ่งวิธีปลูกนี่บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะว่าในอวกาศมันจะหาน้ำยากนะครับ ผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะใช้อะไรแทนน้ำได้ดี หรือว่าเราจะเอาน้ำแข็งเนี่ยมาใส่ในเตาหลอมให้มันละลายกลายเป็นน้ำ <laughs> ไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่า แต่คิดว่า part นี้คงจะทำอะไรไม่ได้มากเลยครับ โอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจะจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ